สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ KMITL MASTERCLASS The Legend กับรายวิชาของวิทยาลัยการจัดการนวัตกรรมและอุตสาหกรรมค่ะ ดิฉัน ดร.ทอแสงรัศมี ถีถะแก้ว เป็นหนึ่งในทีมผู้สอนของ 3 วิชาสำคัญค่ะ นั่นก็คือวิชาการจัดการนวัตกรรมและอุตสาหกรรม วิชาการจัดการองค์กรดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ และวิชาภาวะผู้นำในยุคเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกค่ะ ทั้ง 3 วิชานี้นะคะ เราได้นำทีมผู้สอนนะคะ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสรรค์นวัตกรรมให้เกิดขึ้นในองค์กรธุรกิจของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นองค์กรในด้านของดิจิทัล หรือว่าในลักษณะที่จะมีการปรับตัวให้เข้าสู่โลกยุคใหม่ แนวคิดต่างๆนั้นจะทำให้องค์กรของคุณไม่แพ้ใครในโลกค่ะ อย่าลืมลงทะเบียนเรียนได้ที่ klix.kmitl.ac.th แล้วพบกันนะคะ